สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเดินเที่ยวตลาดมิ่งกันนะคะ ไปกันเลยจ้า เดินต๊อกต๊อกต๊อกไปกันเลยจ้า จากนี่ไปตลาดมิ่งก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะทุกคน เราก็จะใช้เวลาเดินไปสักประมาณ กี่นาทีดีล่ะ สักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านฝรั่งนะคะทุกคน หมู่บ้านนี้มีแต่หลังโตๆเลยนะคะ เดินต่อค่ะทุกคน เดินไปประมาณ10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะทุกคน เดินไม่ไกลเลยจ้า วันนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้น่าจะ กลับต่างจังหวัดกันทยอยกลับต่างจังหวัดกันหมดแล้วล่ะค่ะทุกคน ปกติถ้าเป็น5 โมงช่วง5 โมงอย่างนี้นะคะทุกคน รถก็จะติด รถก็จะแน่นมากเลยล่ะค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะทุกคน รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะคะ เราก็จะเดินถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ตลาดมิ่งก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ทุกคน เราก็จะเดินเข้าตลาดแล้วนะคะ ทุกคน เราข้ามทางม้าลายมาก็ถึงหน้าตลาดแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะแวะดูผลไม้ร้านนี้นะคะ ทุกคน ผลไม้ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ทุกคน มีแต่สวยๆเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็แวะซื้อฝรั่งนะคะ ทุกคน ฝรั่งร้านนี้นะคะ ทุกคน เราก็ได้ฝรั่งมา3ลูกนะคะ ทุกคน เราก็จะเลือกฝรั่งนะคะ ทุกคน ใส่ถุงนะคะ ทุกคน ฝรั่งก็โลละ50 บาทนะคะ ทุกคน เป็นฝรั่งไส้สีแดงแดงนะคะ ทุกคน ฝรั่งไส้แดงค่ะทุกคน เราก็จะเลือกฝรั่งนะคะ ทุกคน ได้ฝรั่งไปแล้วนะคะ ทุกคน ฝรั่งก็จะ ราคาอยู่ที่ไม่ถึงโลนะคะ ทุกคน ราก็จ่ายตังไป 48 บาทได้3ลูกนะคะ ทุกคน เราก็จะเดินต่อนะคะ ทุกคน มาเจอร้านนี้นะคะ ทุกคน เคยแวะซื้อไปแล้วนะคะ ทุกคน ข้าวโพดร้านนี้ก็น่าทานนะคะ ทุกคน นึ่งเนี่ยเดินผ่านเนี่ยหอมจุ้ยเลยค่ะทุกคน เป็ดร้านนี้ก็น่าทานค่ะทุกคน แต่ยังไม่เคยได้แวะซื้อนะคะ ทุกคน เดี๋ยวสักวันต้องได้ทานนะคะ กับข้าวร้านนี้ก็น่ากินค่ะ แต่ยังไม่เคยได้ซื้อนะคะ ลูกไก่ทอดร้านนี้ก็น่าอร่อยนะคะ ทุกคน แต่ยังไม่ได้แวะซื้อ แต่สักวันต้องซื้อนะคะ ทุกคน ซื้อทุกร้านเลยนะคะ ทุกคน เราต้องได้ชิมทุกๆร้านเลยนะคะ ทุกคน เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเราก็จะมาแวะที่ร้านผักต้มอีกนะคะทุกคนเรามาซื้อผักลวกผักต้มไปทานตอนเย็นกันนะทุกคน หยิบผักต้มนะคะใส่จานนะคะทุกคน แม่ค้าเขาก็ให้เราหยิบเองนะคะทุกคนเราอยากได้ผักอะไรเราก็เลือกได้ตามใจชอบได้อยากได้เยอะอยากได้น้อยก็ จับเอาเองเลยนะคะ เราก็ได้ผักต้มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขายดิบขายดีเลยนะคะทุกคนกับข้าวที่ตลาดมิ่งนี่น่าทานทุกร้านเลยนะคะทุกคน ผักเยอะค่ะทุกคนเขาก็ต้มหลายอย่างหลายชนิดมีผักบุ้งมีข้าวโพดอ่อนนะคะทุกคนมีมะเขือยาวมะเขือ เปราะนะคะทุกคน มีกระเจี๊ยบลวกมีบรอกโคลี่นะคะทุกคนมีมะเขือม่วงมีน้ำพริกด้วยนะคะทุกคนมีน้ำพริกกะปิหลายน้ำพริกค่ะก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนในถุงนี้ก็ราคา30 บาทนะคะทุกคนร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวห่อนะคะทุกคนสักวันต้องลองน่าทานมากค่ะทุกคน แล้วก็มีอีกหลายร้านนะคะทุกคนหมูทอดร้านนี้ก็น่ากินน่ากินค่ะทุกคน เนี่ยกับข้าวร้านนี้ค่ะทุกคนก็อร่อยค่ะทุกคนเคยซื้อมาแล้วนะคะทุกคนราคากับข้าวตลาดมิ่งก็ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะร้านปลาหมึกร้านนี้ก็อร่อยค่ะทุกคน อร่อยทุกร้านเลยค่ะที่เคยซื้อมานะคะทุกคน เราก็ร้านนี้ก็ผักค่ะทุกคนร้านขายผักร้านขายผักตลาดมิ่งเขาผักเขาก็ได้เยอะมากค่ะทุกคนขายไม่ค่อยแพงนะคะทุกคนราคา จับต้องซื้อได้เราก็จะมาแวะร้านนี้อีกนะคะทุกคนเรามาแวะร้านผลไม้วันนี้เราตั้งใจไปซื้อแต่ผลไม้นะคะทุกคนเราก็ได้ผลไม้นะคะทุกคน ผลไม้ร้านนี้ก็ อร่อยนะคะทุกคนผลไม้สวยทุกคนเราเห็นอะโวคาโดค่ะทุกคนเราสนใจอะโวคาโดนะคะตอนนี้นะคะทุกคนอะโวคาโดตอนนี้ก็จะแพงนะกิโลนึงก็120 บาทนะคะทุกคน เราก็อยากจะกินนะคะไม่ได้กินนานแล้วค่ะเราก็อยากจะได้อะโวคาโดลูกสีเขียวๆนะทุกคนแต่มันช่วงนี้ไม่มีค่ะทุกคนร้านนี้เขาจะเอามาขายตลอดนะคะทุกคนหน้าไหนช่วงไหนที่หน้าอะโวคาโดเยอะๆนะคะทุกคนเราก็จะมาซื้อตรงร้านนี้นะคะทุกคนที่ตลาดมิ่งนะคะทุกคน ผัก ผลไม้ร้านนี้ก็มีแต่สดๆสวยๆทั้งนั้นนะคะ ทุกคนลูกค้าเขาจะแน่นตลอดนะคะ ทุกคนที่ตลาดมิ่งนะคะ ทุกคน ฝรั่งเขาก็น่าทานนะคะ ทุกคนดูชมพู่กับองุ่นสิคะทุกคน น่าทานน่าทานนะคะ เราก็รอที่จะเลือกอะโวคาโดนะคะ ทุกคนแต่รอลูกค้าของทางร้านเขาออกไปก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เขายืนบังอะโวคาโดเราอยู่ค่ะทุกคน เราก็รอก่อนนะคะ ทุกคนเขาก็กำลังจะจ่ายตังค่ะทุกคน เราก็รอเลือกอะโวคาโดเราก็เดินวนไปแล้วก็เดินวนมาค่ะทุกคน และแล้วเราก็ได้อะโวคาโดมาแล้วนะคะทุกคน เราได้เลือกซื้ออะโวคาโดมาเรียบร้อยแล้ว ได้อะโวคาโดมา2ลูกนะคะทุกคนในราคา 80 บาทค่ะทุกคน พอเราได้ผลไม้แล้วเราก็จะกลับแล้วนะทุกคน ผักร้านนี้ก็สวยนะคะทุกคนสดสวย ผักเยอะมากกำใหญ่ๆ10 บาทเองค่ะทุกคน เราก็จะนั่งวินกลับแล้วนะคะทุกคนรอวินค่ะคิววินก็ยาวเป็น10เลยนะคะทุกคนเราอยู่คนสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ค่ะ รอวินสักแป๊บค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เราด้วยจ้า
ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ